สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้อยากจะร่วมพูดร่วมคุยเกี่ยวกับปัญหาแรงงานต่างด้าว โดยเฉพาะแรงงานที่มาจากประเทศพม่าหรือประเทศเมียนมาซึ่งกำลังเป็นปัญหาอย่างมากมายเลย เดิมทีแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวเขมรเนี่ยที่เป็นจำนวนคนแรงงานส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่มาใน 2-3 ปีหลังเนี่ยบทบาทของแรงงานต่างด้าวพม่าก็จะมีผลต่อสถานการณ์ในสังคมไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมือง เพราะว่าแรงงานพม่านั้นเนี่ยเข้ามาขายแรงงานหรือใช้แรงงานที่ประเทศไทยเราเป็นจำนวนมาก ถ้าพูดถึงเรื่องคนต่างด้าวหรือว่าแรงงานพม่าเสียทีเดียวเนี่ยมันก็เป็นความหมายที่ไม่ครอบคลุมนะครับ พูดง่ายๆว่าคนต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศไทยเราโดยเฉพาะ ประเทศพม่าเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3-4 รูปแบบนะครับ รูปแบบที่ 1 ก็คือที่เป็นรูปแบบส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเข้ามาขายแรงงาน ทั้งที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมายนะครับ รูปแบบที่ 2 ก็คือพวกลี้ภัยผู้ลี้ภัยทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็น NGO ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาอะไรก็แล้วแต่กลุ่มพวกนี้เมื่อเกิดสถานการณ์ไม่สงบขึ้นในประเทศพม่าก็จะหลบหนีเข้ามาตามช่องธรรมชาติ ก็จะเป็น คนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมานะส่วนที่ 3 ก็จะเป็นพวกที่ หลบหนีทิ้งถิ่นฐาน ที่เกิดขึ้นจากภาวะเศรษฐกิจสังคมของประเทศพม่า นะครับไม่ว่าจะเป็น ชาติพันธุ์ต่างๆ ที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน ก็ได้หลบรอดหลบหนีเข้ามานะครับ มาอยู่ในประเทศไทย และทีนี้การที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยการที่จะมาอยู่ได้เนี่ยแน่นอนครับ นะการเข้ามาโดยเฉพาะถูกกฎหมายเนี่ยจะไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นการเข้ามาโดยผิดกฎหมายเนี่ยมันก็จะ เกิดขบวนการ ที่ไม่ชอบมาพากลขึ้น โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐปล่อยปละละเลย หนักเข้าไปกว่านั้นคือเรียกรับส่วย นะครับ เรียกรับส่วยยังไม่พอครับ มีขบวนการเจ้าหน้าที่รัฐของไทยเราเนี่ยฉ้อฉล ทั้งฝ่ายปกครองตำรวจนะครับ ท้องถิ่นเอง นะ ร่วม <coughs> ไม้ร่วมมือในการที่จะ <coughs> ทุจริตต่อกฎหมาย <coughs> ยอมรับออก บัตรประชาชนปลอมหรือเอกสารปลอมของทางราชการไทย นะโดยแก่เห็นแก่มิตรสินจ้างเขาที่เรียกว่าส่วยให้กับแรงงานพม่าหรือผู้หลบหนี ชาวพม่าเข้ามาในประเทศไทย นี่คือปัญหาใหญ่และหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่เห็นว่าทุกวันนี้ นะ การเข้ามาขายแรงงานหรือการหลบหนีเข้าเมืองที่มาแอบแฝงอยู่เนี่ย เดิมทีเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหา ในเรื่องของ การ ที่มีผลกระทบต่อ สาธารณะที่ชัดเจนเหมือนปัจจุบัน แต่ปรากฏว่าปัจจุบันนี้แรงงานพม่าได้มีการรวมกลุ่มกันได้มีการก่อม็อบเรียกร้อง ต่อต้านรัฐบาลของประเทศต้นทางของตัวเองก็คือประเทศพม่าและก็ยังมีการเรียกร้อง ต่อรัฐบาลที่พรรครัฐบาล ประเทศที่เข้ามาอยู่อย่างเช่นประเทศไทยเราโดยมีพรรคการเมืองและนักการเมืองของประเทศไทยเราเนี่ยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะจึงทำให้แรงงานต่างด้าวของ พม่าหรือผู้ลี้ภัยของพม่าเหล่านั้นเนี่ย เกิดการรวมกลุ่มกันแล้วก็ สร้างความเสียหายให้กับ สังคมไทยเราและมีผลต่อ กระทบต่อภาวะเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นแรงงานนะครับต่างด้าวด้วยเนี่ยคือปัญหาสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ นะจะพูดต่อเนื่องกันสัก 2-3 คลิปนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสมบูรณ์ขึ้นนะครับแต่ว่าวันนี้ก็จะพูดไว้อย่างนี้ว่าปัญหาวิกฤตของแรงงานพม่านั้นเนี่ยเป็นปัญหาที่รุนแรงถ้าไม่แก้ไขให้ถูกต้องแล้วเนี่ยจะนำไปสู่ปัญหาที่กระทบต่อความมั่นคง นะครับของประเทศไทยแน่นอนทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมนะครับเอาวันนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวพูดต่อในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ